สวัสดีครับขอ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแล
ลูกทุ่งไทยแล
นด์
นด์
ร้อยเพลงรักล้านเพลงดัง
เกาะกระแสลูกทุ่งกับลูกทุ่งไทยแล
ลูกทุ่งไทยแล
นด์
นด์โดยผมต๋องชวนชื่น
ดิฉันรันณัฐมนการสินธิกรโชติค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องรันครับแขกรับเชิญที่จะมาวันนี้นะฮะเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่แบบว่า โอ้โหคนในวงการหรือว่าประชาชนเนี่ยเขาชื่นชอบในน้ำเสียงและลูกคอโดยเฉพาะลูกคอ
อืม ลูกคอของเขาต้องบอกว่าถือว่าเป็นต้นกำเนิดลูกคอที่โด่งดังมาก
มากๆครับเขาบอกว่าเป็นลูกคอเก้าชั้นแต่จริงๆเสียงจริงเขาเป็นลูกคอประมาณสามสิบกว่าชั้น
ๆสามสิบแปดชั้นเลยนะ
ยิ่งกว่าลูกคอคอนโดอีกครับ
โอ้โหสูงมากนะแล้วก็เพลงเขาดังมากด้วยค่ะ
เคย ดังมากครับสั่งนาง
อืม
จดหมายผิดซอง
อุ้ยสองเพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าอมตะแล้วนะดังมากๆ
คือแบบว่าพอร้องปุ๊บนี่ทุกคนสามารถร้องตามได้เลย
ใช่ขนาดอย่างรานนี่โอ้โหเป็นคนที่บอกว่าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเราก็ยังวัยรุ่นอยู่เนอะเอ้ยตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
ฮะ ครับ โอ้ ยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่แก่ยังอายุยังน้อยๆอยู่
<laughs> ยังจำได้แล้วพอเพลงนี้ขึ้นปุ๊บร้องได้
ร้องได้ครับผมเคยสิบแปดมาครั้งหนึ่ง
อืม สิบแปดครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยผ่านมาเลยแต่ว่าเพลงนี้ยังคลองใจอยู่
<laughs> มันก็เลยไปแล้ว ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะรู้สึกว่าเพลงเนี่ยด้วยความที่เป็นลูกคอของเขา
ค่ะ
อ่ะขนาดเขาร้องเพลงปุ๊บสั่งนางปุ๊บเข่งผักอยู่ข้างๆนี่สั่นพับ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 
โอ้โหพี่ต๋องคะที่สั่นแบบนั้นนี่คือลูกคอใช่ไหมคะ
หมาไปเกาขี้เลือนอยู่ข้างไหนครับ
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ล้อเล่นแต่จริงๆแล้วนะฮะลูกคอของพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าที่พูดถึงนั่นคือนักร้องที่ว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้นะคะคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะรอเราอยู่แล้วที่เวทีลูกทุ่งไทยแลนด์ค่ะ
เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมกลับเข้ามาสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะครับและช่วงนี้นะฮะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราครับเป็นนักร้องลูกทุ่งนะฮะเสียงหวานสถานจิตลูกคอเก้าชั้นมนต์สิทธิ์คำสร้อยครั
ครับสวัสดี
บสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โหยังหล่อเหมือนเดิม
ะ
ครับผม
เนาะ ผ่านไปแล้วจากวันนู้นถึงวันนี้นี่
กี่ปีแล้วนะคะ
กี่ปีแล้วพี่
โอ้ตั้งแต่อัดเสียงตั้งแต่ปีสามเจ็ด
โอ
ค่ะ
้
ปีสามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปดนี่ยี่สิบปี
แต่รันจำได้ว่าตอนนั้นรันอายุน่าจะประมาณสิบเอ็ดสิบสองแต่ว่า
ฮะ ครับผม
รันยังจำเพลงอ่ะ
เพลงเขา
อ๋อ
มาจนถึงวันนี้อ่ะ
เพลงเขาดัง
จดหมายปิดซอง
ใช
มากครับ
นะ
่
ผม
ตอนนั้นเนี่ย
และ คนที่เล่นเป็น พระเอกมิวสิก
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดใช่นายสุขสกุลไหม
น่าใช่ใช่
อ
โอ้โห
แล้วก็น้อง
ืม
น้องอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องอุ้ยเอออุ้ยชื่อจริงจำไม่ได้เป็นดารา
สุธิดานี่แหละอะไรนะ
อ๋อ
เออน้องอุ้ย
น้องคุณพี่อุ้ยพี่อุ้ย
เออพี่อุ้ยพี่อุ้ยโอ้โหดังมากนะฮะแล้วก็ที่ติดอกติดใจก็เรื่องในเรื่องของช่วงท่อนฮุก
พี่อุ้ยพี่อุ้ย
ค่ะ
ลูกคอเขา
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นต้นตำรับของการที่มีลูกคอเก้าชั้นนะคะ
ครับผม อ่าฮะ อ่าแต่
แล้วเริ่มถามก่อนเลยดีกว่า
อืมอืมอืม
ครับ
กว่าที่จะก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับ
อืม
ประวัติของ พี่มนต์สิทธิ์นี่ต้องผ่านอุปสรรคอะไรหนักหนามาบ้างยังไงบ้างคะ
เออ เออ
เขาก็เยอะเหมือนกันนะ
นะ
ถ้าจะเล่าแบบ แรกๆเลยที่เราพ่อแม่อพยพมาน่ะ
ครับ
อืม
อ่า คือมุกดาหารมันติดลาวอยู่ติดฝั่งสสปปลาว
สสสปปลาวครับผม
อ๋อ
แต่ว่า ทางตระกูลแต่แต่พ่อแม่เขาเสียหมดแล้วล่ะก็เลยต้องเล่า
อ่า
ค่ะ
ได้ทีนี้
ครับได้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 
<laughs> ตระกูล
อ่า
ตระกูลเราเนี่ยย้ายมาจาก
ครับ สปปลาว
เมืองสปปลาวเมืองธัญบุรี
ครับ
อ
โอ้
เมืองไซยะ
อพยพืมา
ม
เมืองไซยบุรี
อ๋อไสยบุรีอพยพมามาอยู่ฝั่งไทย
ไซยบุรี
พ่อมาอยู่ฝั่งไทย
ค่ะ
ครับผม
โอ้ยมันหลายปีแล้ว
อ๋ออยู่ที่นิคมคำสร้อยเลยเหรอครับ
อืม
ย้ายมาอยู่อำเภอหนองสูงก่อน
หนองสูง
ผู้ไทยเยอะคนผู้ไทยเพียบเลย
อ๋อลาวภูไทยพูด
อืม
อ่า
ลาวภู
ได้
อ่าผู้ไทย
ไทย
ภูไทยเยอะครับผมคนภูไทย
คนผู้ไทยเยอะมากเลย พ่อแม่ก็อพยพไปอยู่ที่นั่น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำ ได้ทำนาที่นั่นพอดีก็เลยคิดไปคิดมาเลยย้ายมาอยู่ที่นิคมคำสร้อยตอนนั้นเป็นป่ารกอยู่ด้วยนะแถวๆนั้นป่ารกอยู่เลย
อ่า โอ้ก็คือแบบว่าไปครอบครอง
อ่าใช่
ค่ะ
อ่าไปทำที่ทำกินวะเนาะอ่าอ่า
ครับ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็เลยเนี่ยผมก็เลยเกิดที่นิคมคำสร้อยเลย
ครับ อ๋อนี่นะฮะก็มีมนต์สิทธิ์ตัวน้อยขึ้นมาละที่อำเภอนิคมคำ
อื ม ค่ะ
ครับ
สร้อย
ครับ
ก็เป็นลูกชาวนา
ลูกชาวนา
อ่าทำไร่ทำสวนไป
ค่ะ
แต่ว่าชอบการร้องเพลงนะทีนี้
อ๋อ
ชอบตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอคะ
อ่า ชอบตั้งแต่อายุเจ็ดเจ็ดขวบนะ
เจ็ดขวบ
อื
พี่ชอบตั้งแต่อายุเจ็ด
ม
ฟัง
ขวบนะ
ลูกทุ่งจากไหนถึงถึงชอบ
โอ้ยวิทยุ เอ เอ็มตอนนั้นอะ
โอ
เอฟ เอ็มไม่มีดอกไม่มี
้เอ็ม
เอฟ เอ็ม ไม่มี
เลี้ยงควายไปดำนาเลี้ยงควายไป
โอ้ย
อ๋อหนีบเอาไว้เลยหนีบไว้
ใส่ นี่
ไอไอไอนี้ไ
เลย
อันนี้อะไร
ออันนี้คือแบกเสาอากาศ
อ่า
คือบ้านนอกของนานี่มันต้องแบกเสาอากาศต่อวิทยุ
อ๋อ หนูกำลังนึกภาพตามแบกเสาอากาศ
เออตะลัก แบกเสาอากาศก้างปลาเหรอก้างปลาเล็กหรือหรือเสาเสา
อ่า ไม่ไม่ใช่นะเป็นเป็นมันมันเป็น
หนวดกุ้ง
ไม่เกนปออ่ะ
ไม้แก้นปอนี่ไง
รู้จักไหมเกน
แปล
ครับผม
ปอ
ให้หนูด้วยนะ <laughs> แปลว่าอะไร
ไม้แก้นปอ ก็คือ ไม้ลำปอเนี่ยนะฮะ
ไม้ลำปอ
ที่เขาลอกแล้วน่ะ
ปอที่เขาลอกแล้วอ่ะปอครับปอไม้ปอปอลำปอปอ
อ่า
ไม้ไม้
อ่
ยาวๆไม้ปอฮะ
ปอ
า
เขาลอกเพื่อไปให้เป็นเชือกไปทำเป็นเชือกแต่แล้วมันก็จะเหลือแบบเป็นแก่นของของของปอครับก็
อืม
อ่า
เป็นไม้
อ่า
ยาวๆครับประมาณลำประมาณเท่าๆไม้ไผ่เล็ก
แล้วเราก็
อ่า
อ่าแล้วเราก็เราก็ฉีกปลายมันนิดหนึ่ง
ๆอ่า
แล้วเราก็เอาสาย
อืม
อ่า
เขาเรียกสายทองแดงอะไรน่ะ
อ่าสายทองแดง
โอ
แล้วก็ไป
้
เจาะเข้าไปในรูเล็กๆแล้วเราก็ต่อสายวิทยุ
อ่า ไปเชื่อมเหมือนเชื่อมต่อ
อ่า
อันนี้อันนี้พี่มนต์สิทธิ์ทำเองเลยเหรอคะ
ทำเอง
มันเป็นเป็นมันเป็น
วิทยุมันมันเป็นอัตโนมัติเลยแหละ
มันเป็นเทคนิคโดยอัตโนมัติอ่
เออ
อ๋อที่มันสามารถที่จะแบบเชื่อมต่อสัญญาณได้
า
อ่า
อ๋อโอเค
ให้มันเข้ามาชัดนะเข้ามาวิทยุจะ
เข้าใจแล้ว
อ่า
ชัดเจน
อื
เชื่อมเชื่อมต่อกันได้
ม
เปิดแล้วก็แบกปุ๊บ
อ่าปุ๊บ
แบกอันนี้มืออันหนึ่งแบกอันหนึ่งก็อุ้มวิทยุอย่างเงี้ย
เอ่ออีกข้างหนึ่งก็กระติบข้าวเหนียวอ่าหมุนด้วยอ๋อยังไม่มี
หมุนหา ยังไม่มีเวลาหิวเราก็ไปเถียงนาน้อย
อ๋อไปเถียงนา
อ๋อ
อ่าไปหากินเถียงนาน้อย
นี่
เถียงนาน้อยคืออะไรคะ
กระท่อมกระท่อม กระท่อม
นั่นไม่รู้อีกแล้ว
กระท่อมอ๋อโอเค
ปลายนา อ่ากระท่อมปลายนา
กระท่อมปลายนา
ไม่เป็นไรสับเราวิ่งอยู่นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยแปลให้น้องรันไม่ต้องกลัวอ่า
ต้องแปลให้มันฟังด้วย
เปิดปั๊บ
ครับปุ๊บ
สวัสดีครับแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้บทเพลงพระจะมีตั้งเป็นเพลงจะได้ฟังกันแน่นอนเลย
เออ อ่า
โอ้อันนี้ผมไม่ฟังหมุน
เออโหทำไมอ่ะ
คือภาษาไทยนี่ยังไม่ฟังส่วนมากจะฟังแต่ภาษาอีสาน
อ๋อถ้าเป็นดีเจแบบว่าพูดภาษากลางเขาจะไม่ฟัง
อ๋อ ไม่ฟัง
ต้องภาษาอีสานพอพอหมุนขึ้นไปเปลี่ยนขึ้นปั๊บเป็น
อ่ะ อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้คุณบทเพลงมามวลจะมาผับกับพี่น้องแล้วมักเพลงไหนก็ขอขึ้นมาได้เลยครับ จะฟังตลอดกาล
โอ
อ่าตอนนี้มาฟังสา
้
อ๋อ
ยันสัญญาได้เลยนะครับบทเพลงสายันช้ายันขายใจ
โอ้ โอ
มา
อื้
ดังมาก
ม
โอ้ยดังเลย
สมัยก่อนนี่บ้านนอกอายุอายุรุ่นพี่รุ่นรุ่นผมเนี่ย
อ่า
สายันล้วนๆน้องรันเพราะสายันเขาจะดังมาก
ถูก ทุกชุด
ทุกชุดเหมือนว่าทุกสถานีต้อง
เขาจะต้องบอกว่าทุกเพลง
ต้องเปิด
ต้องเปิด
อ
เพลงสายันสัญ
เนี่ย
ืม
ญา
อ่าไม่เปิดไม่ได้แฟนเพลงเขาจะไปพังสถานีเอาจริงๆเลยนะ
โอ้โหเอ อเริ่มฟังสายันเป็นเพลงแรก
อ่า เพลงแรกเลยสายันขายใจใครจะซื้อ
อันนั้นคือพี่มนต์สิทธิ์แบบว่าแบบว่าหัดร้องในวิทยุเลย
อ่า โอ้ชอบนี่เลยก็หัดร้องแบบสายันสัญญาโอ้โหเสียงจะให้เหมือนเขา
ครับผม แล้วแล้วพอหัดร้องได้แล้วเนี่ยไม่มีใครสอน
แฟนชอบ ไม่มีฮะไม่มี ฟังในวิทยุอย่างเดียว
เป็นครูตัวเองฟังวิทยุครูครูต้นแบบคือวิทยุ
อืม
คือวิทยุ
ค่ะ
มีหลังจากนั้นพอพอพอได้นิดๆหน่อยๆสักประมาณกี่ปีถึงที่จะเข้าแบบจะหาพื้นที่ไปประกงประกวดเนี่ยยังไง
โอ้ทีนี้ทีนี้ก็ดันด้นเข้าไป มุกดาหารแล้วทีนี้
คือจากจากตัวตัวอำเภอต่างต่างยัง
อืม
อายุสิบเจ็ดแล้วนะอ่า
นอกตัวเมือง
อ่า
อ่
สิบเจ็ด
เริ่ม
า
แล้ว
เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว
อ่า
นิคมคำสร้อยจากมุกดาหารมาก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลได้ปะ
ค่ะ
เอ่อประมาณนั้นห้าห้าอ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
อ่าประมาณนั้น เจ็ดสิบโลแล้วนี่เข้าไปอยู่ในมุกดาหาร
แล้วที่ ได้ยินวิทยุอีกละคือ
อ่า
ค่ะ
เราชอบวิทยุเนี่ย
เขาประกาศ
เปิดแป๊บขึ้นมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
สถานีวิทยุเก้าศูนย์เก้ายินดีต้อนรับ ผู้ใดประกวดห้องเพลงได้ให้
<laughs>
อ่าฮะ
มาสมัครสถานีวิทยุเก้าศูนย์เก้า
อันนี้เป็น ดีเจเป็นเป็นผู้ไทยมั้ยบอ
เป็นภาษาทางนี้เลย
อ๋อเป็นภาษาผู้ไทยภาษานู่นอ่ะอ่า
อ๋อ
ผมก็ดันด้นไปสมัครมุกดาหารรับรับเอ่อเขาเรียกว่าวงดนตรี
ครับผม อ่า
เอ่อกอรมนนะ
ค่ะ
อ่
อ๋อความ
อันนั้นไปคนเดียวเลย
า
มั่นคงของทหารเกี่ยวกับ
เหรอ
ไปกับพี่ชาย
ทหารเกี่ยวกับ
อ๋อ
เกี่ยวกับทหารนะทีนี้
ทหารใช่ไหม
อื
อ่า
ผมก็ไปสมัครร้องเพลงมันมีสายันกับยอดรักที่ไปสมัครด้วยกันน่ะ
ม
โอ้
ค่ะ
อีกเสียงยอดรักกับเสียงสายันไง
ตอนนั้น
อ
โอ้เขาจะเอาสองคนืนี้
ม
ครับ
อ่า
สิบกว่าคนแต่เขาเอาแค่สองคน
ครับ
ค่ะ
โอ้เสียงยอดรักเหมือนมาก
เหมือนมาก
ค่ะ
เหมือนมากสายันนี่ก็จะให้เหมือนเหมือนกัน
เออ
อืม
อกหักช้ำชองน้ำตาน้องนา รู้ไหม
<laughs>
ครับผม
อาอาจารย์ที่เป็นวงดนตรีกอรมนน่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เอาผมมาฝึกว่าชอช้างกับชอโซ่มันเหมือนกันนะ
อ๋อ
อ่าฝึกพูดชอชอช้างชอช้างโซโซ่โซโซ่ผม
เออ
ฝึกนานมาก
ฝึกนานมาก
อ๋อ
เพื่อจะได้อกหัก
เลย
ทำไมอะคะอ๋อมันมีปัญหาเรื่องชอช้างกับ
ซ้ำสอง
กับซอโซ่
ซอโซ
ตอน่นั้น
คือคนคนอีสานเนี่ยปัญหาเขาจะก็จะอยู่กับเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องชอช้างกับซอโซ่สมัยก่อนอย่างเงี้ยกอไก่
ใช่
อืม
กับจอจาน
กอไก่กับจอจาน
คนนี้คนคนอยู่ไหนคนขอนแก่น
สอนแจน
อืมของ
ขอนแก่นมัน
สอนแจน
ขอ
มันจะมันเออเหมือนจะ
สอนแจน
สอนแจน
เหมือนจอจานกับกอไก่มันควบกล้ำกัน
เออ
อ๋อ
อยู่ แล้วก็ซอช้างกับซอโซ่นี่
ใช่
พอมาฝึกร้องเพลงมันเลยมีปัญหา
เขาจะเขาจะเป็น อ่
ใช่ใช่
อือืม
า
นั่นแหละพี่ก็เลยแบบจากนั้นมานี่พอเข้ามาวงมามานี่เนี่ยเนี่ยมาชัวร์เนี่ยพอเข้า
ครับ อ่า
ค่ะ
มาชัวร์นี่ในห้างบอกเอาหนังสือพิมพ์มาอ่านเสียงดังๆเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าอัดเทปไว้ด้วย
ค่ะ
อ่า
อ่าสวัสดีครับไม่รับแฟนเพลง
เอาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนก่อนเข้าชัวร์
อะไรอย่างงี้ เออ
ก่อนเข้าชัวร์หลังจากที่ฝึกฝึกที่อาจารย์อาจารย์นักดนตรีที่กอมนบอกว่าต้องฝึกชอชอช้างกับซอโซ่
เออก่อนเข้าชัวร์เนาะ ต้องชอช้างโซโซ่
ค่ะ
ให้ให้ชำนาญก่อนอ่า
ให้ได้ ผมก็ฝึกฝึก
พอฝึกเสร็จปุ๊บได้ไหมตอนนั้นได้ไหม ยังไม่ได้หรือได้ไหม
ได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็ตกบ้างเวลาไปร้องนะเวลาร้องวงดนตรีกรมนนะ
อ๋อ ครับผม อ่าหลังจากผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมา
จากนั้นมา เงินเดือนน้อยออก
หันเห
<laughs> เงินเดือน
ออกเงินเดือนน้อยเงินเดือนเท่าไหร่
เดือนละแปดร้อย
แปดร้อยโอ้โห
ก็ <laughs> เลยออก
อ๋อเงินเดือน
เลยหันเห
อ่
น้อย
หันเหตัวเองเข้ามาอยู่ใน
า เป็นเด็กเสิร์ฟทีนี้โอ้หรูแล้วนะเป็นเด็ก
อยู่ในกรุงเทพ
นี่คือเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วเหรอคะอ๋อยังอยู่มุกดาหารอยู่
ไม่ใช่ อยู่มุกดาหารทีนี้ยังอยู่
โอ้โห
อื ม
ไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟที่มุกดาหาร ห้องอาหารไนท์คลับที่ไหนไปทุกที่
โอ
ค่ะ
ขอให้มี
้ อ่าฮะ
สถานที่เริงรม
โอ
ไม่ใช่ไปเที่ยวแต่ไป้ทำงาน
อ๋อ
สถานบันเทิง
ไปไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่าบันเทิงเริงรม
อ่ามีเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นสถานบันเทิง
เอาไม่ได้ไปสมัครเป็นนักร้อง ยังไม่ได้เป็นนักร้องเอาไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
ไม่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟก่อน
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
คือเราไม่มั่นใจว่าเรายังยังไม่เท่าไหร่
ก่อน แต่ชอช้างกับซอโซ่ได้ไหม
เริ่มได้แล้วนิดๆหน่อย
แต่เรื่องราวไม่จบเพียงเท่านี้นะ
<laughs>
ๆอ่า
ค่ะ
เออเรื่องราวสนุกอีกเยอะเลยแต่ว่าอยากฟังเพลงไหมอ่ะ
ค่ะ อ๋อ เอาเอาไปฟังเพลงแล้วเหรอกำลังฟังเพลินเลยอะ
อ่า เอออ่า
อยากฟังแล้วค่ะ
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
อยากฟังแล้ว เพลงแรกนี่คือเป็นบทเพลงอะไรคะคุณมนต์สิทธิ์
อ่า
โอ้ที่ผมถือมาเยอะแยะมากมายเลยนะผมมาร้องวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นสังนางจดหมายปิดตองไม่ว่าจะเป็นโกสัมปีไม่ว่าจะเป็น
อะไรครับอีกเพลงหนึ่ง
อะไรล่ะอีกเพลงหนึ่งน่ะ
อะไรล่ะ
ปรารถนาไง
เอาบทเพลงแรกบทเพลงแรก
หลายเพลงจัดครับผม
มันเยอะเกิน
ก่อน
มันเยอะเกินมันเยอะมันเยอะ
ไงน้องมันเยอะเกินไป
อ่าเอาเพลงแรก
เออเอาเพลงแรกก่อน
เออ
ก่อนเพลง
เพลง
เอาเพลง
แรกก่อน
แรกเพลงแรกเพลงอะไร
แรกก่อนเนาะ คล้ายๆจะเอาคล้ายๆนะ
อ่า
คล้ายๆจะเอาอะไรดีในเพลงแรกนี่
สั่งนางเหรอ
เอาสังนางไหมล่ะ
อ่า
อ่ะสั่งนางใช่ไหมคะสั่งนางใช่ไหม
มันมีเยอะนะ
ได้ได้ได้สั่งนางดีโอ้
มีเยอะ
เอาสั่งนางแล้วกันเพลงนี้
มีเยอะ
เออ
ดังอมตะ
อ่า
เอาลองดูลอง
มากๆเลย
อ่า
ดูสังนางก่อนเนาะ
ได้ค่ะบทเพลงแรกนะคะที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะมาร้องให้เราทุกคนได้ฟังค่ะสั่งนางค่ะไปฟังเลยค่ะ
เออ
ไปเลยครับ
แก้วตา หันมาฟังพี่จะบอก เจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดี ความรักที่พี่มอบไว้ให้ นี้พี่ยินยอมพร้อมพลีให้แด่แม่นาง หมดใจ ไม่มีเหลือให้ใครต่อ พี่จะขอพักดีไม่มีจืดจาง วอนน้องอย่าให้พี่ต้องผิดหวัง ถึงคราวเหินห่างพี่ขอสั่งนางก่อนลา ไหลนี้อย่าให้ใคร มากอด มือนี้อย่าให้ใคร มาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใคร มาจูบ แก้มนี้อย่าให้ใคร ลูบคลำ แก้วตา เจ้าอย่าลืมที่พี่สั่ง ความหลัง สองเราให้เฝ้าจดจำ จงถนอมความรักอย่าให้บอบช้ำ อย่าลืมถ้อยคำที่พี่นี้พร่ำสั่งนา ไหลนี้อย่าให้ใคร มากอด มือนี้อย่าให้ใคร มาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใคร มาจูบ แก้มนี้อย่าให้ใคร ลูบคลำ แก้วตา เจ้าอย่าลืมที่พี่สั่ง ความหลัง สองเราให้เฝ้าจดจำ จงถนอมความรักอย่าให้บอบช้ำ อย่าลืมถ้อยคำที่พี่นี้พร่ำสั่งนาง